พูดถึงเรื่องความเป็นส่วนตัวของฝรั่งเนาะ บ้านอยู่ติดกัน ก็แค่ทักทายกันธรรมดาซื่อเด้อค่ะพี่น้อง เห็นหน้ากันยามมื้อเช้าก็ Good morning พะนะ ก็ยิ้มอยู่ <laughs> Good morning แล้วก็แล้วเด้ค่ะ แต่ขนาดว่าอัน อารุณีกับแฟนเนาะ อยากไปตกปลานะ แต่ว่าเพื่อนบ้านเพิ่นตกเก่ง เพิ่นก็สิเอาปลามาฝากเรื่อยๆอยู่นะคะ <laughs> ก็แสดงว่าเพิ่นตกเก่งอะนะ เพราะเพราะว่ารุ่นนี้กับกับแฟนเนี่ยไปตกปลาหลายรอบแล้วนะคะ ไม่เคยได้เลย ปลานี่แล่นรวยรวยอยู่เด้พี่น้อง อยู่ในอยู่หน้าหน้าหน้าหมู่บ้านเนี่ยหน้าบ้านเนี่ย อยู่ชายหาดวลีลาบีชเนี่ย เขาไปตกบึมบึมอยู่ เขาก็ได้อยู่ล่ะ แต่ว่าเจ้าของตกบ่ได้ อยู่ทะเลสาบคือกันอยู่คลองข้างบ้านข้างหมู่บ้านคือกันค่ะ หลายหลาย คันแม่นบ้านเฮาก็ว่า อั่น ปลาปลาซิวปลาสร้อยเห็นไหม เป็นแบบนั้นเลยค่ะ ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่เต็ม อยู่พี่น้อง คันแม่นบ้านเฮาก็เอาวิงไปสอนเอาจั่งซี้นะก็สิได้เป็นกะคุจั่งซี้แหม หลายหลาย แล้วนกนกนางนวลเนาะนกสารพัดชนิดเลยค่ะ มันก็มากินปลาในคลองในหยังเสียนกธรรมชาติของของออสเตรเลียนะคะ วันก่อนไปตีปิงปอง <laughs> อ่า ตรงข้ามตรงข้ามที่ตีปิงปองที่ใหม่นะคะ อาจจะเป็นสวนสาธารณะกลางกลางเมืองเลยใจกลางเมืองของอ่าเชลฮาร์เบอร์เลยนะ ทีนี้มันมีมันมีเป็ดไหมมีมีนกเป็ดน้ำหรือหยังซี้เนาะค่ะ ก็บ่รู้ว่าอ่าเขาเอิ้นหยังแต่ว่าเป็ดล่ะ อันเป็นเป็ดธรรมชาติ มันก็หลายเนาะ เป็ด น่าจะแบบว่ามีคนเอาอาหารไปให้กินอยู่บ่อยๆเนาะพอมันเห็นลุนีกับกับเพื่อนไป มันแล่นมาไหมคะแล่นฟุบมา <laughs> หลายๆโตนั่นน่ะ ทีนี้เพื่อนที่ไปด้วยกันเพื่อนชาวเวียดนามเนาะ อ่าเขาก็เลยพูดกับแฟนลุนีว่า อยู่บ้านฉันนกบินอยู่บนฟ้ายังโดนยังยังโดนสอยลงมาเอาไปปรุงอาหารเขาบอก <laughs> ไม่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 ได้มาเล่นน้ำแบบนี้หรอกเขาบอก <laughs> ฉันก็เลยว่าบ้านฉันก็คือกัน <laughs> เหลือแต่บ่ว่าแซ่บแสบเหลือแต่บ่ว่าซี้นะ <laughs> พูดถึงความเป็นส่วนตัวของฝรั่งนะคะ มันมันเป็นเขาเคินว่าเป็นอุปนิสัยของของ ของฝรั่งเนาะ แต่ก่อน เราก็มีแต่ได้ยินได้ฟังเนาะพอมาอยู่อีหลี บางทีก็ชินเหมือนกันนะคะ ขนาดว่าแบบว่า เอออ่าคนนี้เขาเขาเป็นคนน่ะ friendly คักเนาะหยังซี้นะแฟนนะคะ บ้านตรงข้ามเนี่ย แค่เวลาเราขับรถเข้าบ้านแล้วเขาเห็นเขาก็ยืนยืนรอทักทาย แล้วรุ่นนี้ก็แบบว่า เออ บ้านเขาเขาปลูกดอกไม้งามนะปลูกดอกไม้ใส่กระถางว่างสิเนาะค่ะ ก็เลยว่าเอองามเนาะเราก็ เราเป็นคนชอบดอกไม้อยู่แล้วนะ เขาก็เลยว่าเธอเธอมักบ่เธออยากได้เธอเอาเลยเด้อเธอเธออยากได้อันไหนเธอเอาเธอแบ่งเอาไปปลูกเลยยังสิไหมคะแต่รุ่นนี้ก็ไม่ได้เอานะคะ แต่ว่าแฟนว่าเออเขาเป็นคน friendly ข้างนอกนะแต่ว่าพูดแค่นั้นทักทายกันแค่นั้นแล้วก็เข้าบ้าน เข้าบ้านไผบ้านมันกับมิดอิงติง ขนาดเปิดเปิดทีวีเพื่อนดูหนังนี่เพื่อนชอบดูหนัง เพื่อนยังมีหูฟังฟังเฉพาะ ฟังฟังเฉพาะเขาไหมคะอย่างคน <laughs> อย่างมันเล็ดลอดออกไปข้างนอก <laughs> อยู่ในบ้านเด้อพี่น้อง <laughs> ทีนี้ อ่า การไปตีปิงปองเนี่ยเนาะ มันมันไม่ใช่แค่ได้ออกกำลังกายไหม มันก็ได้คุยกัน มันก็ได้ผ่อนคลายอย่างสิไหมคะ ช่วง คุยคุยกันก็คุยช่วงที่พักเบรก พักเบรกคนที่เป็นอ่าอยู่อยู่อยู่นี่เขาเอิ้น organize เนาะ คนที่เป็นหัวหน้าเป็นผู้จัดการทีมบางสี่จ้ะ <laughs> เขาก็จะถ้าถ้าผู้เล่นน่ะลืม เขาก็จะบอกว่า cup of tea time บางสี่ทุกคนก็จะหยุด หยุดเกมแล้วก็ไปเล่น อ่าไปไปดื่มชากาแฟ แล้วสถานที่ที่ขนาดว่าเป็นเป็นฮอเนาะเป็นห้องประชุมใหญ่ แต่ว่าที่ใหม่เนี่ยเหมือนจะเป็น เขาเขาอ่าคุยกันเขาบอกว่า private school ก็คือเป็นเป็นโรงเรียนเอกชนไหมนี่สินะเป็นโรงเรียนเด็กน้อยเตรียมอนุบาลนั่นสิไหมคะแต่ว่าวันที่เราไปตีน่ะ อ่าตีตั้งแต่เที่ยง จนฮอดบ่ายสี่โมง ก็เลยว่าเอ้าเด็ก แต่ไม่มีเด็กไปเรียนแล้วนะคะ ก็เลยคุยกันว่าอ๋อสงสัยเขาเด็กเขาเรียนช่วงเช้าแล้วก็กลับจังสินะ อันนี้ที่ที่พูดเรื่องนี้ก็คือว่า อ่าสมาคมของเฮานี่ก็สิไปเช่าพื้นที่เขาชั่วคราวจังซี่ไหมคะ Lunee มองว่าเขาบริหารจัดการพื้นที่ได้ บริหารจัดการสถานที่ไหมคะ ได้ดีคักหลายจังซี่ไหมคะ หั่นล่ะ แล้วเว้าเว้าเรื่องอ่าคนฝรั่งเนาะความเป็นส่วนตัวของเขาเนาะ บางครั้งเนี่ยเหมือนกับเฮาสิมองว่า เออ เขาแบบใส่ใจกันบ่หยังซี้นะ ในกลุ่มในในกลุ่มที่ไปตีปิงปองด้วยกันเนาะจะมีคนหนึ่งที่เขาเลิกเขาทำงานที่ห้างใกล้ใกล้ใกล้บ้านนี่แหละ เขาเลิกบ่ายสอง ทีนี้เราตีตั้งแต่เที่ยง อ่า Lunee ก็คุยกับแฟนอยู่นะคะว่าเราจะรอรับเขาไหม แฟนเลยบอกโอ้โห ต้องเสียสละเวลาตั้งสองชั่วโมงเลยเหรอ เพื่อที่จะรับคนนี้ไปตีปิงปองด้วยจังสินะ แล้วว่าเราเห็นอะไรแต่เขาพูดตรงเลยนะ ฉันฉันทำไม่ได้เขาบอก เวลาสองชั่วโมงนี่มันมันแบบว่ามันมีมูลค่ามากจังสิแม่สำหรับเขาแม่เขาเล่นได้ตั้งหลายเกมจังสินะคะ ทีนี้เพื่อนคนนี้เนี่ย เขาก็เดินไปพี่น้องคะประมาณสิบกิโล ห่างจากนี่นะคะ ที่ใหม่ แต่ที่เก่าเนี่ยสิบห้ากิโลห่างจากบ้านนะคะ Lunee ก็เลยแบบว่า ก็ก็ถามเขาอยู่นะคะ เออเธอเธอเลิกงานกี่โมงบ่ายสอง <laughs> Lunee ก็เงียบ ทีนี้เพื่อนที่ตีปิงปองด้วยกันน่ะ เขาก็เลยบอกว่า Lunee เธอถาม เธอถามเพื่อนดูซิ อ่าเพราะว่า Lunee เป็นคนเป็นคนแนะนำเขาให้ไปให้ไปเล่นให้ไปออกกำลังกายโดยการตีปิงปองด้วยกันอย่างนี้เนาะ อ่า บอกบอกเขานะว่าฉันยินดีไปรับเขาขากลับ เธอก็รับเขาไปส่งด้วย เพราะว่าบ้านก็ไม่ห่างกันห่างกันแค่ประมาณสองกิโลนะคะ ก็เลยไปส่งเขาแล้วก็กลับเข้ามากับกับกับกระได้ยังสินะขากลับเนาะค่ะ อันนี้พูดถึงเรื่องเรื่องมีน้ำใจเนาะเขาเลยบอกว่าแค่ห้านาทีฉันฉันขับรถไปรับเขาแค่ห้านาที เวลาเขาเลิกงานอะ ให้เขาโทรหาเธอแล้วเธอก็บอกฉันออกไปรับเขาฉันยินดีนะ ไม่เป็นปัญหาเลยสำหรับฉันนั่งสินะ Lunee ก็บอกเขา นั่งรถมาด้วยกันไปส่งเขาเนาะก็บอกเขาว่าเออเนี่ย คนนี้เขาเขายินดีรับ มารับเธอนะ เพียงแค่ว่าเธอเลิกงานแล้วเธอก็โทรบอกฉัน ฉันก็บอกเขามารับเธอ ดีกว่าเธอเดินเป็นชั่วโมง ย่างเป็นชั่วโมงเลยเดียค่ะ พี่น้องคะสิบกิโลนี่ เพียงอ่าบางเขาไปถึงนี่เหี่ยแตกพักๆเลยเด้ แต่ว่าเขาเขามันเป็นการออกกำลังกายสำหรับเขาเขาบอก เพราะว่าถ้าเขาเลิกงานแล้วเขาเข้าบ้าน เขาก็ไม่รู้จะทำอะไรเข้าบ้านไหมคะ ก็กว่าลูกผัวจะเลิกงานมาสิเนาะเขาว่า เออ ฉันก็เดินไปได้ออกกำลังกายพี่น้องสิบกิโลค่ะย่างไปเขาเกิดเหี่ยแตกพักๆอยู่ แต่ว่าที่นี่อากาศมันมันไม่ร้อนอบอ้าว พอมันไม่ร้อนอบอ้าวเนี่ย มันก็ทำให้เวลาเราเดินออกกำลังกายระยะเวลาไกลเนี่ย เหงื่อมันไม่ค่อยออกไหมคะออกก็ออกหน่อย แล้วมันก็ไม่ค่อยเหนื่อย คนที่นี่ถึงชอบการออกกำลังกายโดยการเดิน ทุกรูปแบบค่ะ การออกกำลังกายนี่ พี่น้องจ๋าเว้าแป๊บเดียวกับแปดนาทีกว่าแล้วจังพ้อกันใหม่คลิปหน้าขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ